หลังจากห่างหายไปนาน Zense บันเทิงมาแล้วค่ะ มาพร้อมบรรยากาศเบื้องหลังกองถ่ายบริษัทฮาไม่จำกัดมหาชน จะสนุกและฮาขนาดไหนไปชมกันเลย
แม่งยังไม่ได้ตัดเลยด่ากูเป็นลูกเลี้ยงเลย
ซึ่งน้องบูมแขกรับเชิญของเราต้องมาเจอกับแฟนหนุ่มสุดติสต์อย่างพี่แจ๊ดแล้วนั่น <laughs> พี่แจ๊ดแต่งตัวมาธีมไหนคะเนี่ย เสื้อแชนแนลกางเกงแชร์บวยหรือเปล่าคะแฟชั่นล้ำจนตามไม่ทันแล้วจ้ะพี่จ๋า
ให้มันเข้าตรง
เข้า
ดูลองดู
ข้างๆมันไม่เข้ารูปใช่ไหมพี่
ข้างขวานี่ไม่เข้า
ข้างขวาไม่เข้า
ตก
ข้างซ้ายไม่เข้า ด้านหน้าไม่ขึ้น
มึงมียุคขึ้นเนาะ ให้เล่นอะไรก็เล่น
มันก็แล้วแต่นะพี่อยากได้
ที่เนี่ยชอบจังเลยดาราแบบ
อ๋อ
น้องเอาอะไรซอย ไกล
ซอยอะไร
ซอยที่มันยาวออก เฮ้ยน้อง
ครับ
น้ำนี่น้ำในบ่อหรือน้ำอะไร
อะไรฮะ
ไอ้น้ำอะไรบาดาลอะไรวะ
ไม่เป็นน้ำบาดาลฮะ
ทำไมกลิ่นออกโคลนๆสาบก่อนนะครับ
ครับ
เฮ้ยน้อง
ส่วนอีกหนึ่งฉากก็บอกเลยว่าฮาป่วนไม่แพ้กัน หาไม่หาก็ดูได้จากพี่ตั๊กนี่แหละค่ะ ดูสิคะยังนั่งขำมุกอาจารย์ตัวเองอยู่เลย
ผมรู้ไง
แต่ในขณะที่ทุกคนซ้อมมุกกันนั้น นักคอมคะจะไปรบที่ไหนคะเนี่ยอาวุธครบเอวขนาดนี้
ตอป
ต่อไป
เตรียมแปล เนาะมอเนาะมอเนาะมอ ปอหนอปอหนอ แปลให้หน่อยแปลให้หน่อย น้องหมอ เรียกแม่สิ อทจลลป
เขาว่าอะไรครับอาทิตย์จะลับโลกไปเขาว่าอะไรพี่
จ
เขาว่าอะไรเขาว่าอะไรนะพี่นะเขาว่าอะไรนะโอ้
หนอมอทอเหรอ
น้องมาทำอะไรเหรอ
น้องมาเที่ยวเหรอ
แต่ว่าเมื่อกี้ที่พี่มาโอบหนูอะกลิ่นตัวใช่ไหม
หมอชอ
เหม็นชัวร์
ไอ้เหี้ย ไม่ใช่ หมอชอไม่ใช่ หมอชอไม่ใช่
ไม่ใช่งั้นหนูอะไปเต้นค่ะแล้วพี่
รอปอรอปอ
เลียไปเลียไป
รีบไปรีบไป
ปัตตะกัปเหตปะกะเหตปะโอ้โห
เฮ้ยไม่มีอะไรกัน เฮ้ยเล่นมุกเล่นฉีกไปนู่น
บอกเลยค่ะนี่แค่ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆที่เราเอามาเสิร์ฟให้ท่านผู้ชมเป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นถ้าอยากฮาล็อตใหญ่ต้องไม่พลาดบริษัทฮาไม่จำกัดมหาชนเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายนนี้เวลา 5 โมงเย็นทางช่องวันนะคะ